ใส่มึงว่ามึงสิให้เงินกูมื้อนี้
เงินอีหยัง
ห้วยมึงยืมกูซื้อเหล้านั่นแหม่เมื่อวานนี่
ไปยืม
โอ้ยกับมึงนั่นแหล้วบักนี่อยาสิเว้าคือหลาย
บ่ได้ยืมนะ
ยืมเป็นยืมนะเงินนี่
บ่ได้ยืม
โอ้ยคำเลยได้นี่มาเฮือนบักลูกเขยนี่มันอยู่เฮือนบ่นอเมื่อวานนี่มันยืมเงินในวงเหล่าแหม่มันว่ามันสิเอาใหายมือนี่บ่เห็นมันเพ่นผ่านเลยบ่เห็นกูก็สิมาเองแล้วแม่กูสิมาเอาเงินกูเนาะกูก็บ่พ่อใส่พ่อจ่ายกูค่าอันนั้นอันนี้ใส่ละบักฮาลูกเขยกูน่ะ
พูนเนี่ยมันนั่งอยู่พุ่นเด็กจะไปหยัง
มันสวงละบ่
มันก็สิสวงตัวพุ่นมันนั่งสงักสงเงยอยู่ก็สิเพียงแต่ส่วนไปถอนมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันยืมเงินกูเมื่อวานนี่มันว่าสิให้กูมื้อนี้แหม่
มันยืมเงินเจ้า
เออ มันยืมเงินอันอยู่ใน
มันยืมเงิน
วงเรานั่น
ยืมเงินซื้อแล้ว
เออ
มันมาจากไหนบ้านนี่
มันว่าสิให้มื้อนี้แล้วกูมา
มันเจ้ายังไงให้เจ้า
ห่วยบ่หูแล้ว
พูด พูดพูดพูดมันนั่งอยู่พูด
กูก็สิมาถามเอาตัว
พูดไปถามมันหนูคอยบ่ฮู้เรื่องน้ำมูเจ้าเราไปถามมันพูด
บักลูกเคย
อืม
มึงสวงละบ่
ทวงแล้วอีหยัง
ใส่มึงว่ามึงสิให้เงินกูมื้อนี้
เงินอีหยัง
ห้วยมึงยืมกูซื้อเหล้านั่นแหม่เมื่อวานนี่
ไปยืม
โอ้ยกับมึงนั่นแหล้วบักนี่อยาสิเว้าคือหลาย
บ่ได้ยืมนะ
ยืมเป็นยืมนะเงินนี่
บ่ได้ยืม
บุ้ยคือดิดิหมูมาเฮือนเมื่อวานนี่เต็มอื้ออื้ออยู่หันนั่น
บ่บ่ได้ยืมบ่ได้ยืม
ซื้อเหล้าซูโมกินนั่นแหม
เอ้าซื้อเราให้หมู่กินแต่เงินเจ้าตัว
อ่าเงินกูแล้วมึงก็ยืมของกูอีกเด้บักนี่ของกูนี่กูบ่ได้มาถามเอ้ากูถามมาตัวมึงยืมน่ะ
เอ้าก็เงินเจ้าอีกคือเก่าตัว
เฮ้ยก็เงินเจ้าจังไดมึงยืมกูนั่นแหม
แต่ยังว่าบ่ได้ยืม
สรุปแล้วคือบ่ได้ยืมแม่นบ่
อ้ายสิได้ยืมเงินเจ้าเจ้า
แล้วกูสิไปเอาน้ำไผเงินนั่นบาทนี่โตโตมึงยืมกูน่ะ
เอาเจ้ากินอยู่บ่เมื่อวาน
ห่วยกินแล้วเนาะ
เอากินก็ยังสิมาถามนำอยู่
โอ้ยก็ถามนั่นสิยังว่ายืมเงินตัวยืมถามเอาตัวยืมน่ะมึงจะเว้าหยาวเลยนะ
เออ เจ้ากินแล้วเจ้าก็แล้วไป
อุ้ยบักอันนี้จังไดจังสีเป็นจังสีมึงบ่เคยยืมเงินบ่
เอาก็เงินเจ้า เจ้าบอกว่าเอาไปซื้อเราข้อยก็เอาไปซื้อเรา
โอ้ว่าแบบนี้กูสิได้อยู่บ่นี่ฮึ มันคือสร้างเป็นแต่บักนี่
โอ้ย เงินหกสิบบาทก็ยังสิมาถามอยู่เจ้า
ห้อยถามน่ะแล้ว
อู้
ห้อยเนี่ยว่ายืมเนาะบัดได้แล้วบัดบอกไปส่งนี่
สิเว้าไปส่งใด
อุ้ยนาง
อิหยังอีก
มึงว่ากูสิได้น้ำมันอยู่บ่อีอันนี้
เว้ยข่อยบ่ฮู้นำหมู่เจ้าแล้วหมู่เจ้าก็จะในวงเหล่าหมู่เจ้าข่อยบ่ฮู้นำหมู่เจ้าเด้อ
สรุปว่ามาฟ้าว่ามา
หึ
กูสิ มึงสิให้กูบ่เงินน่ะ
อุ้ยไม่ใช่อีหยังน่ะน่ะอีหยังน่ะ
กูจะมาสิได้กูมาถามเอาเงินน้ำมันนี่ผัดแลนหนีซ้ำโอ้ยบักผากเฮ้ยสันดานมึงนี่คือเก่าๆอยู่บ่เศร้าเลยเนาะยืมเงินคนบ่มีเอาให้กูสิจื้อใส่เอือกล้วยบักผากอันนี้